ออปชั่นคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป รถผู้บริหารทรงครอบครัว ต้องเกียร์คันนี้ Carnival 2.2 SXL Turbo ปี 2021 พิเศษสำหรับคันนี้นะครับ ผมแถมเบาะ VIP ไฟฟ้าไปให้เลย ไฟหน้านะครับเป็น Full LED ไฟเลี้ยวก็จะเป็น Full LED และไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะครับ กระจังหน้าเป็นดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมาก ล้อจะเป็นขอบ 18 ยาง Bridgestone ปี 23 ประตูเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ภายในให้เบาะมาเป็น PREMIUM มากครับ พร้อมจอหลังหมอนนะครับ ตัวนี้จะดูทันสมัยมาก มีสลูปตอนหน้าและตอนกลาง ไฟท้าย LED รูปทรงหรูหราสไตล์เกียร์นะฝาท้ายให้มาระบบไฟฟ้านะ เบาะแถวที่ 4 ก็คือสามารถดึงขึ้นมาได้ กระจกจะให้มาเป็น blind spot ตัวนี้ก็จะได้เลขไมล์78,000 โลเท่านั้น รถเข้าศูนย์ทุกระยะ เจ้าของดูแลดีมาก ตัวนี้ให้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มี memory 2 จุด พวงมาลัยให้มาเป็น multifunction cruise control และระบบกันออกนอกเลน พร้อม paddle shift จอให้มา 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีกล้อง 360 องศา ตัวท็อปมาพร้อมกับลำโพง Bose เสียงดังฟังชัดแน่นอน เกียร์นะครับให้มาเป็นดีไซน์ใหม่ พร้อม auto brake hold สามารถปรับอุ่นปรับร้อนได้นะครับเบาะประตูไฟฟ้าสามารถปรับจากภายในได้นะ ค่าตัวน้องคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,578,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้ออกป้ายแดงมา2ล้าน5เลยนะครับ ประหยัดไปแล้วเกือบ 900,000 รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้เราระบุในสัญญาซื้อขายสบายใจแน่นอน สนใจนัดดูรถตัวจริงได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคหรือ search Google Map ว่า KB Auto แล้วมาเจอกันครับ